สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารีวิวแวนการ์ด d-vs01 นะครับ เป็นของเสริมภาค V ที่มาออกตอนภาค D นะครับ รหัสเริ่มแรกเลยกลายเป็นตัว D นะครับ ชุดนี้มี 12 clan จากภาค V นะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย ไม่ใช่เสียเวลา แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เราขอโฆษณาก่อน นี่ครับ sleeve มาใหม่ครับนี่ ให้ดูเป็นใบๆนะครับ ดูความสะท้อนแสงความวุบวับ ไทแวนทำดีนะครับ รอบนี้ชมเลย โอ้โห นี่ครับ ดู ความสะท้อนแสงของเขานะครับ นี่สีแดงแป๊ด เดี๋ยวนี้เราไล่ด้วยนะครับ
มาเทียบของยุทธเลยครับ
ฮะ
ของเทียบของยุทธ
ดีดีถือว่า ตามราคา 220 บาทนะครับ นี่ ชุดนี้นี่แสบตากันมากขึ้น โดยเฉพาะนี่ครับ หมอนี่ครับ ปิดทอง ฝังลูกมินิ เอ้ยไม่ใช่
เราต้องรีบ
นี่ครับ
เราต้องทำเวลานะครับคุณพี่ครับ
ครับผม ให้ดูกันให้ครบกันเลย นี่ ความวิบวับนี่ ถือว่าทำได้ดีนะครับ พิมพ์คมขึ้นรู้สึกนะ คมไหมอุ้ย โดนสลิปบาทพิมพ์คม ยังจะเล่นอีกนะ
เวลาเรามีเยอะนะครับ ตอนนี้เวลาเราเยอะมากครับเลยเล่นได้
โอเค แทนไม่เยอะแล้ว คลิปนี้รีวิว
แล้วต่อไปครับ
12 แคน
ขาย
กล่องด้วยใช่
ของแบบรวดเร็วครับ เรา
นี่กล่อง5 ลายนะครับ
แบบ เร็วๆนะครับ
กล่อง5ลาย5 nation อ่ะครับ ถอยกับ
แบบเร็วๆนะครับ
ดูกันเลยดีกว่า
เรามาแนะนำกิมมิคใหม่ครับผม
เกมอีกอะไรครับ
คิวทิกเกอร์ครับผม อันนี้เป็นการ์ดต้นเกมที่ดีนะ
เอา heal trigger ก่อนเลยเหรอ
เพราะว่ามันจะเป็นเทคที่เหมือนกันทุกใบนะครับผม
heal trigger
คิวมันเป็นคิวเกรด3นะครับผม มีชิว15,000แล้วครับ
ชิวเป็นชิว15,000เหรอ
ชิว15,000ครับผมมี skill ครับ
พลัง10,000ถ้าเกิด ride มาก็ยืน10,000ใช่ไหม
ใช่ครับ เขาเรียกว่าไม่หลุดเราไม่มีทางครับ
ทำอะไรได้ครับพี่เชษ
เทคแรกครับเมื่อ unit เข้าสู่ช่องการ์ดจากบนมือนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคย ride เกรด3หรือสูงกว่าใน fight นี้นะครับ fight นี้
ในไฟนี้นะ
ทำความสามารถข้างล่างหนึ่งอย่างนะครับ เลือก vanguard คุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับบวก10,000จนจบ turn ต่อไปนะครับเลือก unit คู่แข่งหนึ่งใบ unit นั้นคี-2จนจบการต่อสู้ครับ
โอ้
เป็นการ์ดกันที่ดีครับต้นเกมแบบโดนแห่เงี้ยแล้ว
ตอนนี้ก็มีออกมาแล้วอย่างของ เซนไคเจอร์ไลแอคชั่น
ไลชั่นโคลาโบนะครับผม
โคลาโบแล้วก็ อะไรนะของเกมแรงการล็อกออกมาแล้ว
คอลาโบครับ
ใช่ อ่ะ อันนี้จะเป็นมีทุกแคนเดี๋ยวพอเปิด
มีเทค มีเดี๋ยวมีเทคหนึ่งเทคนี้สลับกัดโดนโคโดกัดแดงครับผม
นะ ทำอะไรครับ
เมื่ออยู่นี้ลงบนสนาม บน rear ช่อง rear จากบนมือนะครับ ถ้า damage zone คุณมีการ์ด0ใบนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า damage zone นะครับ คุณจะกัก dam ตอนวีตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
เอาแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่า รอยัลให้อะไรมาบ้าง
ขออนุญาตนะครับตัว
ตัวหน้ากล่องเขาเริ่มด้วยบัตเตอร์เบดนะเป็นเกรด2
ครับคุณลืมชื่อเขานะครับ ชื่อเต็มครับ
อ๋อใช่ใช่บัตเตอร์เบดซีเกอร์ ขอโทษครับขอโทษครับทำอะไรได้ครับ
มือ auto ครับเมื่อนี้เขาลงสนาม van หรือ rear นะครับ ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบครับ เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นะครับ จากนั้นครับเลือก vanguard ของคุณที่มีคำว่า Seeker ในชื่อการ์ดและมีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard คู่แข่งหนึ่งใบ คีย์พื้นฐานของ unit นั้นจะกลายเป็น2จนจบ turn ครับ
ว้าว แล้วก็มี skill 2ด้วยอะไรเนี่ย เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี ถ้าไม่เคยทำการ ride ใน turn นี้นะครับ ในนี้ไปใต้กองการ์ดคุณและจั่ว1ใบ
ครับผมวนตัวเองนะครับ ตึงพอ เอาไว้ครับคู่หู
ร่างใหม่ที่ร่างเก่ง คู่หู
คู่หูครับคู่หูครับ
ซีเกอร์ซิงเซเวอร์ดราก้อน
auto ครับ เมื่อยีลงสนามบน van นะครับ counter blast หนึ่งค้นหาบัตเตอร์เบด Seeker จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดไปนั้นลง rear และสับกองการ์ดคุณ unit ที่ถูก call นั้นได้รับบวก10,000ตามจำนวน front marker ของคุณจนจบ turn
แล้วก็ skill 2
auto ครับไปครับเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีครับถ้าคุณไม่เคยทำการ ride ใน turn นี้นะครับ call soul blast 3เลือกการ์ด4ใบจาก drop zone คุณนำการ์ดเหล่านั้นเข้ากองการ์ดคุณค้นหาซิง Seeker ซิงเซเวอร์ดราก้อนจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่ง ride การ์ดไปได้ในสภาพ stand และสับกองการ์ดคุณครับ
สรุปก็คือ
wave van ครับ
ถ้าเราไม่เคย ride จ่าย cost แล้ว ride มาใหม่
เราทำแล้วเก็บการ์ดใน dam ใน drop นะครับ
เก็บการ์ดใน drop ได้ด้วย
คือเก็บ trig ทั้งหมดนะครับ
เฮ้ยนี่มันกิมิกถ้าเกิดใครเล่นภาคเก่ามันคือการ จะเรียกว่าเป็น Legion นิดนิดหน่อย
เก่งครับ
ถ้า Legion ภาคเก่าเขาจะภาพต่อกันแต่เราสองตัวนี้ภาพต่อกันได้อะไปต่อไป
อันนี้ตัวเก่งนะครับผม
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวขอวางเป็นแค่ไปตัวเก่ง เกตหนึ่งอสูรค้อนสงครามออกัสตัส
สวินเทค auto rear ครับ เมื่อ unit นี้ boost ให้ unit ความวัสเซอร์เบรดในชื่อการ์ด counter blast call counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ unit นั้น unit ที่ถูก boost นั้นได้รับบวก5,000 drive บวก1จุดจบการต่อสู้นั้นครับ
เขาบอกว่า boost unit ที่มีคำว่า Blaster Blade ซึ่งหมายความว่า
เบรดไหนก็ได้ครับ
เบสไหนก็ได้ที่มีคำว่า Blaster Blade แล้วก็ skill 2ครับช่องเรียนแถวหลัง
อัน นี้โคตรเก่งครับเดี๋ยวหลังวัน per turn ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตีครับ stand unit นี้ครับ
เอา boost van ได้สองรอบไปว่ะ
เราเอาไว้กับไปนี่ครับ อะไรนะ ลืมชื่ออย่างเงี้ย ข้ามไปก่อนครับ ลืม
เอาลืมชื่อโอเคโอเคก็รอยันเดี๋ยวก่อนชุดนี้นะครับพิเศษนะครับมี reprint เป็นนี่ เดี๋ยวให้อ่าน skill แล้วกันตัวนี้เป็นการชุดเก่าแล้ว แต่ว่าของดีนะหายากนะครับ vs01 เลยนะครับหากันแทบตายสุดท้าย เขารีมาแล้วใครอยากเล่นพรีเมียมก็ไปใส่ได้ครับบอกเลยว่าเก่งใช้ได้ ของรอยัลต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตวางแยกก็เป็น clan ไปนะครับ ว่ามีเยอะ12 clan เลยนะต่อไปครับโอราเคิลทิ้งแทง เกรด3หัวหน้าผู้รับใช้เทพเจ้าแห่งธนูแสงจันทร์ซึคุมิโอริ
Con Trigger Zone นะครับ การ์ดใบนี้นะว่าเป็น trigger unit แทน normal unit นะครับ
ว้าว
auto ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกแสดงจากการ drive check นะครับ เลือก vanguard คุณหนึ่งใบจะจบ turn unit นั้นได้รับบวก10,000และ call counter blast หนึ่ง unit นั้นได้รับบวกคีย์บวก1นะครับผม
เฮ้ย trigger เทียมนี่ว่า
trigger เทียมครับผม
อย่างเจ๋ง ต่อไปโอเค2สารใช้เทพเจ้าแห่งจันทรากลมฟุโย
auto ครับเมื่ออยู่นี้ลงบน van หรือ rear ครับ cost counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก normal unit จาก drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นไว้บนสุดของกองการ์ดคุณถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า คุณสามารถนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul แทนการนำไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดได้
เอาแล้ว
เอาการ์ดเกรดสามเข้า soul ครับแล้วกดกวาง
<laughs> กดกวางเลยเหรอ
กวางครับ
เร่งเกมมาเนี่ย ต่อไปสาวรับใช้เทพเจ้าแห่งกระจกจันทราซาเอะ เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
ตัว auto ครับเมื่ออยู่นี้ลงสนามบน van ค้นหาเทพธิดาจันเซี่ยวสู้โยมิจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ ride การ์ดไปได้สภาพ stand และสับกองการ์ดคุณครับ
เฮ้ย
เอาไม่ให้หลุดสโคครับงั้น
โอเค
แอค
ไปครับ
ต่อไปครับแอคเรีย
skill 2
once per turn ครับถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านำ rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul คุณดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ดไม่เกินสองใบจากนั้นนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้บนสุดของกองการ์ดคุณตามลำดับตามใจชอบ และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง ของคุณตามใจชอบนะครับผม
เล่นกับสึคุโยมิก็ได้ไปเรียงใต้กล่องก็ได้ต่อไปก็เป็นฮิวเกรด3 skill บอกไปแล้วนะครับแต่ให้ดูความน่ารักของน้อง ถ้าอยากชอบก็ pause ไปก่อนต่อไปครับเป็นตัวที่ reprint นะครับนี่ อิจิคิชิมะร่างแรกนะครับตัวนี้ไม่โดนติ๊กอะไรนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ก็ถือว่าเก่งนะครับ เอาไปเล่นพรีเมียม เดี๋ยวต่อไปเป็นเจเนซิสแหมหน้าคล้ายๆกันเลยเจเนซิสกับโอราเคิลเนี่ย ว่าไปครับฟอร์จูน่าเทพธิดาแห่งโชคฟอร์จูน่าครับ ทำอะไรได้เอ่ย
แอค van บอเทอร์ครับ counter blast หนึ่ง soul blast การ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่าดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณตามจำนวนการ์ดที่คุณ soul blast เพื่อเป็น cost ของความสามารถนี้เรียงการ์ดเหล่านั้นไว้บนกองคุณตามลำดับตามใจชอบนะครับผม
เรียงกองมาแล้ว skill ต่อไป
auto van ครับ auto van เมื่อมีโจมตีเลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ soul charge ตาม unit ที่เลือกนั้น
ต่อไปเลย
auto van once per turn นะครับผมเมื่อคุณ damage check trigger unit ครับคุณได้รับ อิมมาหนึ่ง imaginary gift force นะครับผม
ไม่ได้บังคับว่าวางช่องไหนเลยนะ นี่
เก็บ dam ถึงได้ force นะครับ เทคย้อนแย้ง
<laughs> ต่อไปครับตัวเสริมของโอ้ แม่มดกาขาวคาโมมิลเขากลับมาแล้ว
auto soul ครับ เมื่อเริ่มต้น battle phase คุณถ้า คุณเคย soul blast รวมกันสามใบหรือมากกว่าใน turn นี้คุณสามารถ call การ์ดไปที่ลง rear ได้
แจม
แล้วก็ auto rear ครับเมื่อ unit โจมตี unit ได้รับบวกหมื่นจนจบการต่อสู้นั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้น retire unit ครับ บังคับทำนะครับเนี่ย
เอาบังคับทำด้วยนะ
ยังไงก็บังคับทำครับเพราะเป็น
โดดได้โดด
auto อยู่แล้ว
ต่อไปนี่แม่มดส้มมาเลเซียมาแล้ว
auto ครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลง drop zone จาก soul คุณในระหว่าง main phase คุณหมายการ์ดใบนี้เลือกการ์ดสองใบจาก drop zone คุณนำการ์ดหนึ่งใบจากนั้นเข้าสู่ soul และนำการ์ดหนึ่งใบจากนั้นไปใต้สุดของกองการ์ดคุณ
skill 2
auto rear ครับเมื่อจบการต่อสู้ unit นี้ boost ครับนำ rear guard สองใบในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เก็บ rear ถม soul เข้าไปครับ ต่อไปก็เป็น ฮิวเกต3นี่เป็นพ่อหนุ่มปิดปาก ตั้งโล่ แล้วก็นี่ตัว reprint เกรด4ไวสไต มารูด้าฟอส พอสอ่าน skill กันนะครับ ของภาคเก่าเขารีมาให้ครับของหายากต้องจาก vs01 จบกับเจซิไปต่อไปคังเอโร่ มังกรผนึก บล็อกเขต
แอคแวนมาเถอะนะครับคาร์บัสหนึ่ง retire rear guard เกรด2ทั้งหมดของคู่แข่ง unit แถวหน้าทั้งหมดคุณได้รับบวก10,000จนจบ turn ตามจำนวน unit ที่ถูก retire ถ้าไม่ได้ทำการ retire เลยคุณได้รับ1 Imaginary Gift Force นะครับ
คังเอโร่มาแล้ว
call van นะครับ ถ้าคู่แข่งไม่มี unit เกรด2อยู่บน van หรือ rear คีย์พื้นฐานของ unit นี้จะกลายเป็น2นะครับผม เขาบอกได้ง่ายครับ
เขาปอดแล้วก็
เอาไม้ไม่ชอบครับ
<laughs> ต่อไปมังกรผนึกโดคิวรอย
แอคครับ van rear once per turn คอร์ส counter blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นถ้าคู่แข่งดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเองเลือกการ์ด unit เกรด2จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลง rear ที่มี unit อยู่และสับกองการ์ดตัวเองความสามารถ auto ของการ์ดคู่แข่งจะไม่ทำงาน จากการ call นี้ถ้าไม่ทำการ call คุณ counter charge หนึ่งครับ
เอามาล่อเกรด2แล้ว ต่อไปครับมังกรผนึกคารูเซ่โอ้
auto ครับ เมื่ออยู่นี้ลงบน van หรือ rear cost counter soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit คู่แข่งเลือกการ์ด unit เกรด2จากมือตัวเองไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดไปเล่นลง rear ที่ไม่มี unit อยู่ความสามารถ auto ของการ์ดคู่แข่งจะไม่ทำงานจากการ call นี้ ถ้าไม่ทำการ call คุณจั่วการ์ดสองใบ
โอ้โหตัวสองเลยเว้ย ก็นี่ครับมังกรผนึกเล่นกับเกรด2ฝั่งตรงข้ามนะครับใช้คำว่าไม่ใช่เล่นเล่นงานนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่เป็น นี่ นาตาชาฮิลเกรด3แล้วก็นี่เลยอย่างเจ๋งอ่าน skill กันได้แล้วพออ่าน skill ได้เลยครับดัมจิตเวลเลอร์ ตัวเจ๋งจาก vs01 ของคังเงโร่เขากลับมาแล้วใครที่หาอยู่นะครับ ซื้อยาคังเงโร่ไปนะครับคุณจะได้ไปเลยนะครับนี่ อ่ะ ต่อไป มุราคุโมะครับ
อันนี้สายตาอันนี้บอกนะครับตาชอบนะครับผม
ฮะ
ตาชอบมากนะสาย
พี่ตาชอบไหม หัวหน้าปีศาจหัวหน้าจ่าปีศาจนูระเฮลกะ
แอคแวนมาเพลินนะครับคอร์สคาร์ดวัตหนึ่งดูการ์ดห้าใบสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ดที่มีคำว่านินจาปีศาจหรือชื่อการ์ดจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดไปนั้นลง rear และสับกองการ์ดคุณจากนั้นถ้า vanguard คู่แข่งเกรด3หรือสูงกว่าอยู่ดีได้รับ drive +1ตามจำนวน rear guard ที่มีคำว่านินจาปีศาจในชื่อการ์ดที่ชื่อแตกต่างกันทุกๆสองชื่อจนจบ turn แล้วก็เทคนี้ครับ
สองชื่อ
เทคบอกพี่ตาเขาชอบมากครับ auto van ครับ เมื่อคุณได้เช็คพบการ์ด unit นะครับ ถ้าการ์ดใบนั้นเป็น normal unit ที่มีความสามารถที่มีคำว่านินจาในชื่อการ์ด call การ์ดใบนั้นลง rear และ unit นั้นได้รับ+10,000จนจบ turn ถ้าไม่ใช่ส่งการ์ดใบนั้นลง drop zone ครับ
วงเล็บว่าความสามารถนี้บังคับทำ
ก็ auto ครับมาครับทำอยู่แล้ว
กาชานี่นะ
คุณได้เจอดิเคอร์ก็มันออกผลนะครับ แต่มันก็ตก drop อยู่ดี
<laughs> ต่อไปนินจาปีศาจ ไฟซิเกิล
Auto rear ครับเมื่อ unit โจมตีคุณสามารถทำให้ unit ได้รับบวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั้นได้ถ้าทำเมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดคุณถ้า unit นี้เคยลงสนามด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดใน turn นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เนี่ยนินจาปีศาจไหมนินจาปีศาจเดดี้ซีเลต้า
Auto ครับเมื่อ unit นี้ลงสนามบนจากมือบนมือ van หรือ rear cost counter blast หนึ่งแสดงการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากบนมือคุณหนึ่งใบค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่แสดงนั้นจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบขอการ์ดไปลง rear และสับกองการ์ดคุณเดี๋ยวต่อไปครับ auto rear ครับเมื่อ unit โจมตีไม่ hit นำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดคุณเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนำ unit ไปใต้กองการ์ดคู่แข่ง
นี่สังเกตว่าของมูราเขาเกรด2มา2ตัวนะ
ต้องเรียกว่าต้องเสริมของเก่าครับมีนินจาปีศาจ
ต่อไปก็เป็นโอ้เท่ว่ะฮิวเกรด3นะครับความสามารถก็เหมือนกันทุก clan เลยนะฮิวเกรด3แล้วก็ตัว reprint นี่เป็น ยาซึเอะเทนมะอ่าน skill กันได้ครับจาก GBT 3จบไปสำหรับมุราโคโมะผ่านไปแล้ว5 clan อีกนิดเดียวนิดเดียวเลย7 clan คะแนนนารุคามิครับต่อไป Eraser Warwick Sword Dragon
Auto ครับ
เขาว่าตัวนี้ตัวแสบ
auto van ครับเมื่อ normal unit ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณจากที่อื่นนอกเหนือจากกองการ์ดคู่แข่งค้นหาการ์ดที่ชื่อการ์ดเหมือนกับการ์ดที่ถูก bind นั้นจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ bind การ์ดไปนั้นและสับกองการ์ดตัวเอง คุณเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit ได้รับบวก5,000จะจบ turn ถ้าไม่ทำการ bind unit ได้รับบวก10,000แทนการบวก5,000
<laughs>
คุณไม่เอาจากกองผมบวกอีก10,000นะครับ
เอามีอะไรต่อด้วยไม่มีถูกเลยทับ
auto ครับ auto ครับเมื่ออยู่ถูกแล้วเท่าครับขอการ์ดใบนี้ลงเลือกการ์ดจาก
เฮ้ย
drop zone คู่แข่งหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดในใบโซนของคุณทุกๆสองใบใบการ์ดที่เลือกเหล่านั้น
เดี๋ยวนะ
และ damage zone คุณครับ
เลือกการ์ดจาก drop zone คู่แข่งหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดใน damage zone คุณทุกสองใบอ๋อ
แกนวูไม่ชอบครับ
แกนบูไม่ชอบอยู่แล้วใครก็ไม่ชอบเจอสภาพนี้เข้าไปโอ้โห
เพราะมันเลือกเลย เกียร์ชอบครับ
โอเคชอบ
โคตรดีแหละบอกเลยครับ
เคลียร์กันเอาเรื่องนี้ไปเลยต่อไปครับ skill Eraser Spark Lane Dragon
คอน van rear นะครับใน turn คุณ unit ได้รับบวก 1,000 ตามจำนวนการ์ดในใบโซนคู่แข่งทุกๆหนึ่งใบ
แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้โจมตี skill 2คาบัตหนึ่งเลือกแนวตั้งที่อยู่นี้อยู่ ใบ rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคู่ทั้งหมดใน ใบ rear guard แถวหน้าทั้งหมดของแถวนั้นอ๋อ และเคลื่อนย้าย rear guard แถวหลังทั้งหมดของแถวหน้านั้นเอ้ย โอเค เคลื่อนย้าย rear guard ทั้งหมดของแถวหน้านั้นมาในแถวหน้าในแนวตั้งเดียวกัน ก็คือบายข้างหน้าลากข้างหลังขึ้นมานั่นเอง ก็ตัวอุ้ยกล้ามโตเลยต่อไป Eraser Demolition Dragon
Auto van rear นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีหรือ boost ถ้าการโจมตีนั้นฮิตจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือกการ์ดจาก drop zone คู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบใบการ์ดใบนั้น ถ้าคุณ ใบการ์ดหนึ่งใบและ unit นี้อยู่บน rear นำ unit เข้าสู่ soul คุณ
แล้วก็โอ้เท่ว่ะยูเกสามเท่มากของนารุ นักขึ้น นี่จีการ์ดนารุบอกเลยของนารุตัวที่รีมาเป็นจีการ์ดนะแล้วเป็นจีการ์ด ประเภทที่ว่าเป็นค่าคอต้องหงายจีการ์ดนะครับ ซึ่ง skill มันค่อนข้างแรงพอกันไว้อ่านได้นะครับ เก่งตัวนี้เก่ง ถือว่าของดี จบกันนารุ6 clan แล้วต่อไป Dimension Police สุดยอดแห่งตามมิติไดไคเซอร์มาแล้ว
Call van นะครับ ถ้าพลังโจมตีของ unit นี้เป็น 35,000หรือมากกว่า unit นี้ได้รับคีบวก1
สบายๆเลย35,000ไม่ง่ายหรอก
auto van rear แถวหน้าครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ยู
เรียแถวหน้า
ที่ได้เช็คพบการ์ดเกรด3ถ้าคู่แข่งของคุณ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงบนช่อง rear ช่องการในการต่อสู้ที่นั้นลงกันหนึ่งใบ cost counter blast 1เลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบ สร้างความเสียหาย1 damage แก่ unit นั้นเมื่อจบ turn นำ unit นี้ ถ้า unit อยู่บน rear นำ unit เข้าสู่ soul
ยิงเลยเหรอ
ยิงครับ เราไม่เตะนะครับ เรายิงเลย
โอ้ย โหดเว้ยต่อไปครับ
auto ครับ เมื่อ unit ถูก ride ทับครับ call การ์ดใบนี้ลง rear guard แถวหน้าคุณ คุณได้รับ1 Imaginary Gift Force และนำ marker นั้นไปวางบน van ครับผม
นี่พลังนะครับ โอ้ยยิ่งใหญ่เหลือเกินโอ้ต่อไปโยตามิติไคซาร์
Auto ครับ เมื่อ unit ถูก ride ทับ ถูก ride ทับกับ ride ทับโดยไก่สามทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ
ถูกไหมครับโดยเกียรติ 3
คุณได้รับ1 Imaginary Gift Force และนำ marker นั้นไปไว้บน van คุณ
ปั๊มฟอร์กัน
Call rear ใน turn คุณ ถ้าคุณมี force marker อยู่ unit ได้รับบวก10,000และถ้ามี3 marker หรือมากกว่า ได้รับเพิ่มอีก10,000
โอ้โหจะแรงไปไหน เครื่องบินมาครับคุณจะไปกี่ได้ครับ
Auto เมื่อ unit ลงบน van cost แสดง normal unit จากบนมือคุณหนึ่งใบ ถ้าการ์ดนำการ์ดไปนั้นไปใต้กองการ์ดคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าคุณนำการ์ดเกรดสามมาใต้กองการ์ดด้วย cost นี้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ
เฮ้ยจัวอีกจัวอีกโอ้ย
Act rear once per turn ครับ cost soul blast 1เลือก vanguard คุณหนึ่งใบจนจบ turn unit นั้นรับบวก5,000ตามจำนวน force marker บน van ของคุณ
โอ้ยปั๊มพลังกันคือ เอาฟอสไว้ช่องแวนอะแต่ว่าได้เลียได้พลัง <laughs> เฮ้ยนี่ครับฮิวเกต3ดูความเท่นะครับแล้วก็นี่ก็ตัว reprint เป็น X Gallop นะครับตัวที่ ลุกมาตีได้ครับ ใครเคยดูพรีเมียมครับตัวนี้ครับอย่างโหดจำกันได้ไหม พออ่าน skill กันได้นะครับผม มาดูต่อไปกันเลยกันต่อไปสไปบาเทอร์มาแล้ว ดัตลี่เอ็มเพอเรอร์นะครับมาแล้วครับผม skill นะครับเมื่ออยู่นี้บน vanguard โจมตีหรือโดน ride ทับ counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรด2หรือสมบัติที่คำว่าดัตลี่ ไม่ใช่การ์ดจากกองผมไม่เกินหนึ่งใบ call ลง rear ที่ไม่มี unit อยู่และสับกองคุณเลือก van คุณหนึ่งใบ ได้รับ power +10จบ turn แล้วก็ skill 2 auto van rear เมื่อ rear guard ของคุณโจมตีถ้า van มีคำว่าดัตลี่ในชื่อการ์ด rear guard นั้นได้รับ power +5,000จนจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ rear guard ไปนั้นกลับไปใต้กล่องการ์ด นี่เลยครับเอามาเสริมสายดัตลี่ ลูกพี่มาแล้ว ต่อไปดัตลี่โอ้โหดัตลี่เมสันทำอะไร ได้ครับ
Auto rear ครับเมื่อยูนิตโจมตีฮิตถ้า vanguard คุณมีคำว่าดัตลี่ในชื่อการ์ด cost counter blast หนึ่งนำ unit ไว้ใต้กองการ์ดคุณเลือกการ์ดในมือคุณที่มีคำว่าดัตลี่ในชื่อการ์ดที่ไม่ใช่เกรด2ไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดไปเล่นลง rear auto เมื่อ unit ถูกนำเข้ากองการ์ดคุณจาก ใน turn คุณเลือก unit ของคุณหนึ่งใบเคลื่อนย้าย force marker จาก circle ทั้งหมดของคุณไปยัง circle ที่ unit นั้นอยู่
มีย้าย โยกฟอสได้ด้วย ดัลลี่ไดซี่ตัวต่อไป
เมื่อ unit ลงบนสนาม rear ด้วยความสามารถของกองการ์ดที่มีคำว่าดัตลี่ ในชื่อการ์ดนะครับ cost soul blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรด3ที่มีคำว่าดัตลี่ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดไปนั้นลง rear ที่ว่างอยู่ และสับกองการ์ดคุณ เมื่อจบ turn นั้นนำ unit ที่ถูก call และ unit นี้ไปเรียงใต้กองการ์ดคุณตามใจชอบนะครับ
แล้วก็ต่อไปเป็น นี่ครับ Q3 แล้วก็ตัว reprint ตัวนี้ จากวีได้ส่วนหนึ่งอีกแล้วนะครับจากพักกระหน่ำยิงไวเลนเอส ทำอะไรได้พอสหา skill กันเลยนะครับ เราจะผ่านไปแล้วปุ๊บ ต่อไปก็จะเป็น clan เพลมูนนะครับ นี่ บันนี่บิสเทมเมอร์นี่เป็นสายใหม่
แอคแวนมา turn ครับ cost counter blast หนึ่งนำการ์ดมือคุณ ของคุณสองใบเข้าสู่ soul ครับเลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul คุณไม่เกินสองใบ call การ์ดแล้วนั้นลง rear จากนั้นเลือก rear guard แถวหน้าของคุณที่มีภาพบีทเทมเมอร์ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างจาก unit หนึ่งใบ circle ที่ unit อยู่จะกลายเป็น van จนจบ turn
เฮ้ย เอาแล้วเพิ่มช่องแวนด้วยต่อไปครับ
Call van นะครับใน turn คุณ unit แถวหน้าทั้งหมดคุณได้รับบวก1,000ตามจำนวน unit และการ์ดใน soul คุณที่เป็นเกรดหนึ่งและมีคำว่าบันนี่ในชื่อการ์ดนะครับ
วันนี้มันจะมาแห่เต็มสนามเลย
ผมนับได้8ตัวเองตอนนี้
<laughs> ต่อไปครับบันนี่ ผู้ช่วยของบันนี่บิเทเมอร์คอริน่า
Auto van ครับไม่มีโจมตีนำการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul เลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul คุณหนึ่งใบ call การ์ดไปเล่นลง rear ครับ
ปั่นตัวปั่นมาแล้ว
Call van นะครับถ้าคุณมี unit และการ์ดใน soul คุณที่เป็นเกรดหนึ่งและมีคำว่านี่ชื่อการ์ดรวมกัน3ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ drive +1นะครับ
โอ้ยบันเทิงดีว่ะเฮลมูนเนี่ย น่ารักดีว่ะเฮ้ย กระต่าย Amusing Bunny
เมื่อนี้ลงสนามบน van นะครับดูการ์ด7ใบบนสุดกับเก่าการ์ดคุณเลือกการ์ดที่ชื่อว่าบีทเทมเมอร์ในชื่อการ์ดจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือสองการ์ดถ้าคุณนำขึ้นมือเลือกการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบนำการ์ดไปนั้นเข้าสู่ soul ครับ
skill ต่อไป
เมื่อจบการลงทุนอยู่นี้โจมตีหรือ boost เลือก rear guard คุณหนึ่งใบคุณสามารถนำ unit เข้าสู่ soul ได้
ของดี แล้วก็ตัวฮิวเกรด3
ติด worker 100นะครับ
อะไรนะ
เป็น worker 100นะครับโคตรตึงครับ
อ้าวไม่ทำอย่างนี้ละครับ เอาไปเล่นกับ
ไม่รอครับ
ในแม่ดอได้ <laughs> เอาแสบไปอีกโอ้โหให้ใครมูลของแสบโอ้ยเดี๋ยว ตัวนี้นี่ของเจ๋งเลยนะครับจาก vs01 นะครับดู พอจะอ่านเทคได้เลยนะครับ หายากแล้วนะเขากลับมารีให้แล้วของดีจบกับเพมูลต่อไปเบอร์มิวด้า มา Single Quiet Left Fire Rate
แอคแวนมาเถอะครับ คอร์ส counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบ rest unit นี้ครับความสามารถข้างล่างนี้ทั้งหมดต่อไปนี้ ถ้าคุณมี4 force marker หรือต่ำกว่า ได้รับ2 Imaginary Gift Force นะครับ
โอ้
ต่อไปครับแสดงการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณตามจำนวน rear guard ของคุณที่มี force marker อยู่นำการ์ดใบเหล่านั้นขึ้นมือคุณ และออกผลความสามารถ trigger ทั้งหมดของการ์ดที่แสดงเหล่านั้น
เดี๋ยวนะคือเลขตัวเองคือตีไม่ได้ แต่ว่าไอ้ความสามารถข้างล่างนี่มันอะไรกัน
ออกผล trigger ได้นะครับ
โอ้โหแสบว่ะ ต่อไปครับ skill ช่องแวน
คอนแวนนะถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit เกรด2หรือต่ำกว่าทั้งหมดของคุณที่อยู่บน rear ที่มี force marker สามารถโจมตีจากแถวหลังได้
ตัวเองตีไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ให้เพื่อนกระโดดดุ้ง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 ได้โอ้แสบเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปเป็นเกียรติ4ฮะตัวนี้เคยออก ในงานมาแล้ว ในที่สุดเขาก็มาถึง มิราเคิลไซเคิลอโทเคียตัวนี้
Auto van once per turn นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตีครับ เลือก normal unit จาก rear และ drop zone คุณทีละ3ใบ ถ้าเลือกการ์ด6ใบและการ์ดเหล่านั้นมีชื่อแตกต่างกัน
ทีละ3ใบ
stand unit นี้ครับ และนำการ์ดที่เลือก ไปเรียงใต้กองการ์ดคุณ ตามใจชอบนะครับผม
เก็บ trigger ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ normal unit ครับ
normal หนึ่งโอเคแต่ว่า stand ได้ไม่ลด
ไม่ลดครับไม่ลดครับ
จัดว่าดี เฮ้ย น้องปลาปักเป้าสล็อต อะไรได้เนี่ย
คอน rear กับช่องการ์ดครับ ถ้าคุณมี2 force marker หรือมากกว่าอยู่ดีนะครับบวก5,000 โจมตีบวก5,000
ทั้ง
shield บวก5,000นะครับ
โอ้ดีฮะ
คอน rear ถ้าคุณมี3 force marker หรือมากกว่าอยู่ดีนะครับ intercept และสามารถ intercept จากแถวหลังได้ครับ
แต่แถวหลังถ้าเกิดโอ้โหมือชิ15,000แต่ว่าแจ่ม ให้ดูความสวยงามครับตัวนี้ครับยูเกต3มีเผ่าอะไรแปลกๆไหมไม่มีนะ <laughs> แล้วก็นี่ตัว reprint เป็น G Guard ตัวนี้ พออ่าน skill ครับเป็นตัวจากชุด GCB 05ชุดเก่าเลยนะครับโอ้ยเขารีมาให้ด้วย ผ่านกับโบมิด้าไปแล้วต่อไป นี่ลูกสายน้ำอัลฟาฟอสฟาดฟันให้ไฟเขวเทท่าไดดากอน
แอคแวน rear นะครับ cost counter blast หนึ่ง unit นี้รับบวก2,000จบ turn ครับ แค่นั้นเลยครับบวก 2,000
แค่นั้นเลยโอเค
เก็บ
ต่อไป
auto van ครับเมื่อจบการต่อสู้ unit ต่อสู้ที่ rear guard คุณโจมตีทำความสามารถข้างล่างนี้ต่อไป ต่อนี้โดยขึ้นกับการต่อสู้ที่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของ turn นี้นะครับ ครั้งที่สี่
อ๋อ นับตาม wave โอเค
ทิ้งการ์ดจากมือคุณสองใบ stand unit นี้ unit drive -1จนจบ turn ครับ แล้วก็ครั้งที่เจ็ดนะครับ cost counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ stand unit นี้ครับ
ครั้งแรกได้รถครั้งที่สองได้นี่รถตีได้3ทีเลยเหรอ
แต่ก็สี่ได้มาเลยครับ ก็รอบแรกมันได้ไปแล้วรอบได้ไปแล้ว
โอเค ต่อไป นี่อุ้ยดาบเล่มเบลเลอร์เลย นายพลเรือขึ้นสีครามคูเทเลีย
auto van rear ครับผู้ยืนโจมตี vanguard cost soul blast หนึ่งเลือก unit ของคุณหนึ่งมาอยู่ในระบบ5,000จบ turn ถ้า unit นี้บน rear และการต่อสู้นั้นเป็นครั้งที่สามหรือมากกว่าใน
เอ้ยอยู่บนแวนอยู่บนแวน
turn นี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เมื่อกี้แกนี่ถ้าอยู่นี้อยู่บนแวนแล้วกันต่อสู้เป็นครั้งที่3หรือมากกว่าเธอนี้จั่ว1ใบ โอ้ย ปลาฉลามไม่ใช่ไดโนเสาร์ มังกรขึ้นสีครามโพลพัลซันดราก้อน
Auto rear ครับ once per turn เมื่อจบการต่อสู้โจมตี vanguard เกรดสองหรือสูงกว่า cost counter blast หนึ่งเลือกการ์ดแถวหลังของคุณหนึ่งใบคุณสามารถสลับที่ unit นะแล้ว unit ได้ถ้าคุณสลับ stand unit นี้ครับ
ว้าว ว้าวออนเวฟกันเฮ้ย ยูเกน3หน้าโหดอ่ะ แล้วก็ตัวลิปิดนี่ สุดหล่อครับอเล็กซานดรอสจาก GBT 13ทันทีครับตัวนี้เป็นตัวที่ เก่งนะครับ
ต่อครับต่อครับต่อ
<laughs> อ่ะ ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วครับ
แมลงของเราครับมีวิวอาร์เมอร์เนอกกีฬาฟ้ามาทำอะไรได้
auto van ครับเมื่อ unit โจมตี vanguard ครับ cost counter blast หนึ่งนำ rear guard ของคุณเข้าสู่ soul คุณหนึ่งใบคู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองสองใบ call การ์ดเหล่านั้นลงในสภาพ rest และ unit นั้นจะไม่ stand ใน stand phase ถัดไปความสามารถ auto ของการ์ดคู่แข่งจะไม่ทำงานจากการ call นี้
คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเอง2ใบและคอลงเรีย ชอบจัง <laughs> ยุ่งกับมือชาวบ้านเนี่ย หาเขาคิวต่อไปครับ
คอน van ครับใน turn คุณ unit นี้ได้รับบวก5,000ตามจำนวนการ์ดใน soul คุณที่มีคำว่ากีฬาฟาในชื่อการ์ดที่ชื่อแตกต่างกัน ถ้ามีแตกต่างกันสองชื่อหรือมากกว่า และ vanguard คู่แข่งเกรด3หรือสูงกว่าคีพื้นฐานของ unit นี้จะกลายเป็น2ครับ
กีฬาฟาข้อต่อไปก็เป็นกีฬาฟาในเกรด2ครับ เอลิทมิวแทนกีฬาฟา
Auto van rear ครับ once per turn เมื่อ unit โจมตี cost counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับบวก5,000จากจำนวน rear guard ของคู่แข่งที่ rest อยู่จนจบ turn ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ stand อยู่หนึ่งใบหรือมากหรือน้อยกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอ้ย ปั๊มพลังแล้วได้โจทย์ด้วยนะ
คอนต่อไปครับ call rear ครับ rear guard ของคู่แข่งทั้งหมดที่อยู่ในแถวตั้งใน unit นี้ จะไม่สามารถ intercept หรือเคลื่อนย้ายไปยัง rear ช่องอื่นได้
อืม ปล่อยใยเหรอปล่อยใยเหรอ ยึดนี่ปล่อยใยของจริงยิงออกจากปากมาเลยครับปุ๊บป้ามีชั้นกีฬาฟ้าตัวเก็บหนึ่ง
เมื่ออยู่ในสนามบนแวนทิ้งน้องอยู่จากบนมือคุณหนึ่งใบค้นหา การ์ดที่มีคำว่ากีฬาฟาในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดเดียวการ์ดที่ถูกทิ้งไปคอร์สนั้นคอร์สไปนั้นไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณแสดงและ นำการ์ดไปนั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณครับ ไม่ให้หลุด ride ครับไม่ให้หลุด
skill ต่อไป
ride line auto ครับ cost counter blast cost soul blast ของ
โซ่
unit จะลดตามจำนวน rear guard ของแข่งที่ rest อยู่ใน แถวตั้งเดียวกับ unit นี้เมื่อ unit นี้ลงบนสนามครับ cost soul blast 2จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ลดคอร์สได้ด้วย โอ้ยอันนี้สวยว่ะ P73 ของเมกาแล้วก็นี่เลยครับทีเด็ด ตัว reprint ทีเด็ดนะครับแค่ตัวนี้ก็คุ้มแล้ว ขออ่าน skill กันได้ครับจบกันไปนะครับ สำหรับ d-vs01 12 clan มี ย้ำอีกทีมีรอยัลโอราเคิลเจเนซิส
อันนี้
คางเงโลมุราคุโมะ นารุ ไดเมนชั่น สไปค์เพมูน โอราเคิล เอ้ยบอมิด้า อัฟฟาฟอสแล้วก็เมกาโคโลนี12 clan นะครับสำหรับ d-vs01 ท่านใดที่สนใจสินค้าก็กด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ นี่แล้วก็หรือมาช้อปปิ้งที่หน้าร้านก็ได้นะครับ มีทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ที่ช่องทางออนไลน์เรานะครับมีไลฟ์นะครับวันจันทร์ ถึงวันเสาร์ จันทร์ถึงเสาร์นะครับเที่ยงวันยันเที่ยงคืนแล้วก็ที่ อีกที่หนึ่งอ่ะ <laughs> มีไลฟ์ทุกวันนะครับฝากไว้ด้วยครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เล่นใจให้สนุกนะครับแล้วก็ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยครับมีฝนตกบางพื้นที่นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย